แต่ผมเคยล้วง
อ๋อที่เขาล้วงช้างไงเห็นเด็กเอามาให้ดูเขาล้วงช้างออกไง
แต่ผม วัวเนี่ยไม่น่าออกเพราะผมล้วงมาหลายตัวแล้วล้วงจนมือเมื่อยมือปวดก็ไม่ออก
อ๋อช้างมันตื้นเหรอครับ
ไม่มันมันไม่เหมือนกันความไวอย่างม้าก็เร็วม้าก็ออกแต่วัวไม่ค่อยออก
อืม
อย่างมากก็มีเรื่องยื่นมาอย่างนี้นะแต่ว่ามันเชื้อไม่ไหล
อืม ผมคนออกไหม
เอานะขี้หมดแล้วเราล้วงขี้ออกเพราะว่า
ลอง
ถ้ามีขี้ไปของขวางแล้วบางที ไฟกระแสไฟมันเดินมันไม่สม่ำเสมอไม่ไม่สะดวก อันนี้ขี้หมดละ
อืมยัดเข้าไปแล้ว
อ้าว ใครจะถือ
อ้าวจับมาไอ้
ใครที่นาทีถือมา
นี่ดีกว่าสูงนี่มากลัวมันสูง
สูงหน่อยมา
มา
ไม่มีเหรอ
มีนมีนมา
มี
จับ
จับจับ
เฉย
จับจับเนี่ยที่หมอจับเนี่ยจับไว้ดำไว้
ด้ามนี้ไว้ อย่าให้มันดันออกมาแล้วก็อย่าให้เอียงซ้ายเอียงขวาให้ให้อยู่ท่านี้ตลอด
เฮ้ยกูว่าผูกขาดีกว่า เดี๋ยวมันจะเตะหมอ ไม่เชื่อกูดิมันเตะแน่เลย ทุกที่เรารัดสักขามันมันเตะไม่ได้วันนี้เราไม่ได้รัด
ให้ดึงใกล้ๆตรงนี้
วันนี้เราไม่ได้เอาเชือกอ้อมขามัน
อุ้ยอุ้ย ไม่ไม่เขาดึงเขาดึงเขาดึง
ผูกไว้ป่ะ
ตรงไปไม่ไหน
แต่
ไอหมู
โอ้ยนี่ก็ใส่ bodysuit อย่างเดียวเลย
นี่คือภาพบรรยากาศการฝึกงานขั้นสูง
เอาเลี้ยงหมูในนี้ด้วยเหรอเนี่ย
หมูใส่
โอ้โหจะให้ผมโดนจนได้ว่ะอ๋อหมูอิสระหมูครับ
Animal welfare
เป็น Happy Pig
Animal
แปลมากเลย
ไปทั่วบอกว่าไอ้สองตัวเนี้ย
วันวันวันเก็บ วัวนี่กินไม่ได้นะเชือกหรือถุงนี่กินเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวติด ติด
ไปทั่วไอเนี่ย
ติดไม่ติดคอมันติดอยู่ในเงิน
เดี๋ยวไปถีบไปมึงเอง
แล้วเป็นปัญหาแล้วต้องมาผ่ากัน
ไอ้เบ๊บ
เยอะเป็นเป็นปัญหาเยอะในในในคอกวัวนะพยายามถุงพลาสติกหรือเชือกฟางให้อะไรเนี่ยอย่าให้มี
อ้าวไอเบฟ
กระดาษนี่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ไม่มี
ไอเบฟอีกแล้ว
เคยมีเบอร์เปิ้ลปะ
ไม่อยู่บนพื้นแต่อยู่ใน
เอายังอะไรเรียบร้อยแล้วนะ
ข้างในก็ได้โทรบอกเปิ้ลบอกว่าพอทำรุ่นนี้เสร็จแล้ว
ผมเริ่ม ปล่อยไฟ
เห็นเปล่าด้านบนอ่ะ
ตอนพักกลางวันให้ตะด้วงเอารถมา
ก็เลยมาอยู่ข้างบนได้แหละ
แห่กันมา
จะได้เห็น
ตอนนี้ ถ้าเป็นบางตัวหรือวัวหนุ่มๆเนี่ยแค่นี้ไฟแค่นี้มันน้ำเชื้อมันไหลละ
หรือตอนเย็นก็ได้
แต่เจ้านี่ดูแล้วดื้อหน่อย
กำลัง
ตรงนี้เปิดแล้วค่ะ
เปิดแล้วเปิดไฟมาเลย
เปิดแล้ว
ตรงนี้โอ้ยมาแล้วออกมา
ไลฟ์ดิส่ง
ใส่กระแส
แล้วออกมา
เสียงด้วย
ไฟ
แล้ว
ไหลหรอ
ส่งเสียงว่าไลฟ์ด้วย
ยังยังน้ำเชื้อยังไม่ไหล ปิด เราจะเดินไฟเป็นจังหวะประมาณยี่สิบวิ
เฮ้ย
ยี่สิบวินาทีแล้วก็หยุดแปดวินาที
ยี่สิบวิ
เสร็จอย่างนี้เลย
แสบแสบ เออหนูดึงเชือกคอตึงหน่อยไปขยับเชือกคอตึงนิดนึง ไปนู่นเลยบนลาปูนนู่น
เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องปิดให้แสงไม่เข้าหรอ
ฮะ
มัน
ไหนแสงอะไรนะ
แบบเหมือนถ้าใช้ เอ วี มันต้องมีครอบให้มันมืดใช่ไหม
อ๋ออัน
อันนี้
นี้มันไม่ไม่มืดนี่หมายว่าโดนแสงแดดไง ถ้าอย่างนี้เราไม่ให้โดนแสงแดด
อ๋อมันไม่โดนแสงโดยตรง
ไอไอแสงอย่างนี้ไม่เป็นไรถ้าถ้าโดนแสงโดยตรงไม่ได้ เฮ้ยออกได้แล้ว ครับ ต้องเพิ่มไฟนิดนึง step ที่สอง
ไม่ต้องกลัวตูดสั่น เพราะตูดมันเตะไม่ได้
ไม่ยอมไหลบางตัวพอเราปิดไฟแล้วน้ำเชื้อจะออก แค่ทำมันเหลืองขึ้นแล้ว น้ำเชื้อออกมามันจะมีสีเหลืองกับสี สีขาวจั๊วเลย หรือว่าสีครีมครีม แต่ถ้าออกมาเป็นแดงๆนั่นอาจจะเป็นเรียกว่าดินปนหรือว่ามีเลือดออก เคยเคย
ฉี่ไหลปนออกมาด้วยไหมคะ
ไม่ไม่มี ตรงนี้มันกระตุ้นตรงนี้มันมันจะเหนือเหนือไอ้ ตรง bladder เฮ้ย ออกดิ ออกได้แล้ว
ไอ้แสบมัน
มันอั้น
โอ้ยขาสั่นมาก
อ๋อนี่เขาฟินเหรอ
มันลิง
โอ้ เตรียมเปลี่ยน
เตรียมเปลี่ยนเตรียมเปลี่ยน
มาเร็วเร็วหลอดมาเร็ว